สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมูหมักที่แสนนุ่มทานไว้นานๆได้เลยค่ะ นี่นะคะ หมูนะคะพลอยจะใช้เป็นบริเวณหัวสันนอกนะคะ จะนุ่มมากเส้นหนึ่งยาวๆจะมีแค่บริเวณหัวเท่านั้น จะนุ่มแบบนี้เลยเห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าไปตลาดบอกเขาว่าเอาหัวสันนอกนะคะ จะนุ่มที่สุดในบรรดาเส้นของสันนอกนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนุ่มแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มาดูค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ พริกไทย1ช้อนชา และน้ำเปล่า3ทัพพีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอะค่ะ จะมาทำน้ำหมักกันนะคะ แล้วก็เตรียมกล่องค่ะ กล่อง 750 ml กล่องข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะ แบบนี้ กล่องนึงจะใช้ใส่หมูได้ประมาณครึ่งกิโล 2กล่องก็ใช้ประมาณ1กิโลแบบนี้นะคะไปทำแบบนี้ แล้วกล่องก็สามารถใช้ต่อได้นะคะ เรามาเริ่มหั่นหมูกันเลยค่ะ หมู1กิโล เราก็หั่นแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่งออกมาจะได้หั่นง่ายนะคะ แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะแบ่งครึ่งของหมูกัน ตรงบริเวณนี้นะคะ ที่เขาติดกับหนังหมูเขาจะมีความเป็นพังผืดแบบนี้ค่ะ เราแบ่งครึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดพังผืด เพราะตรงบริเวณนี้อาจจะทำให้เราเหนียวเวลาเราเคี้ยวอะค่ะ เขาจะเหนียวได้ แล้วก็มีมันด้วยเนาะ ก็จะทำให้สุขภาพไม่ดีนะคะ เราติดเนื้อนิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เราก็ตัดทิ้งไปเลยบริเวณนี้ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าหมูที่พลอยหยิบให้ดูอ่ะ เขาจะนุ่มมากไม่เหมือนบริเวณส่วนอื่นนะ ถ้าสันในพลอยว่าเขามีกลิ่นค่ะ มีกลิ่นของหมู แต่ถ้าเป็นหัวสันนอกอะค่ะ ไม่มี แต่ถ้าสันนอกอะก็ไม่มีเช่นกัน แต่เนื้อจะแข็งกว่า แต่ถ้าหัวสันนอกเนี่ยคือนุ่มที่สุดแล้ว เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วเราก็แบ่งแบบนี้ค่ะ แบ่งครึ่งแล้วเราก็หั่นเป็น3ส่วนค่ะ จะพอดีคำ คือไม่เล็กหรือใหญ่เกินไปแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นุ่มมากๆเลย แล้วเมนูนี้นะพลอยบอกนะ ทำได้ทุกเมนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้ม ข้าวผัดหมูกระเทียมผัดกะเพราได้หมดเลยค่ะ เมนูนี้ เพราะว่าเราหมักไว้เบาๆกลางๆนะคะ คือหมักทิ้งไว้ให้หมูเขามีรสชาติเวลาเรามาทำอาหารอร่อย เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า ดูที่เนื้อหมูแล้วก็มือพลอยนะ คือจะมีความนุ่มมาก พลอยไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าเราทำทานเองเนาะ เห็นไหมคะ หมูของพลอยจะมีความนุ่มมาก ยังไม่ทันหมักก็นุ่มแล้ว หั่นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูคลิปมันจะยาวเกินไปนี่นะคะ หั่นแบบนี้เห็นไหมคะ ไม่ค่อยมีมันสะอาดแล้วก็นุ่มมากเนี่ยค่ะ หมู1กิโลจะได้จานใหญ่แบบนี้เลย สีสวยมากๆเลย แล้วดูนุ่มมาก แล้วเรามาทำน้ำหมักเลยค่ะ นี่นะคะ คือง่ายมาก มีเครื่องปรุงแค่4อย่างเท่านั้นนะคะ แล้วเราหมักไว้เบาๆนะคะ คืออย่าง1กิโลเราก็ใช้ได้ประมาณ2อาทิตย์นะคะ เราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น นี่นะคะ เราก็ใส่ น้ำเปล่าลงไปเลยค่ะ3ทัพพีค่ะเพื่อนๆ3ทัพพีแล้วเรามาดูกันว่าน้ำ3ทัพพีหายไปไหนนี่นะคะแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้เลยค่ะผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะคะขออภัยค่ะพูดผิดแล้วก็น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะแล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทย1ช้อนชาค่ะ อันนี้เผื่อเราปรุงเมนูอื่นนะไม่ต้องเยอะนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวของเราก็1ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะแบบนี้ ใส่ลงไปเลยแล้วคนทุกอย่างให้ละลายนะคะเพื่อนๆคือให้ละลายเลยแบบนี้ คน4อย่างของเราที่พลอยบอกเมื่อข้างต้นก็คือแล้วก็คนให้เขาละลายเข้ากันแบบนี้ให้ละลายให้เม็ดน้ำตาลหรือเครื่องปรุงทุกอย่างละลายเข้ากันดีแบบนี้เลยค่ะ แล้วพอละลายเข้ากันดีแล้วอ่ะเดี๋ยวเราจะใส่หมูของเราลงไปค่ะเพื่อนๆตอนนี้ถ้าไม่แน่ใจชิมแต่ถ้าเกิดว่าพลอยบอกเลยไม่ต้องชิมอร่อยแน่นอนถ้าตวงตามพลอยนะ พลอยจะสอนตวงง่ายมากก็คือจะใช้หลักแค่ช้อนชาทัพพีช้อนโต๊ะแค่นี้ค่ะพลอยจะเอา ในบ้านของเราถ้าบอกเป็นกรัมเป็นอะไรเนี่ยพลอยว่าบางบ้านหายากเลยเนาะเอาแบบ อย่างเราเนาะบ้านๆช้อนชาช้อนโต๊ะทัพพีเนี่ยง่ายสุดแล้วเราก็คนหมักทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะแบบนี้นะเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำ3ทัพพีพร้อมเครื่องปรุงหายไปไหนนี่นะคะพลอยคนไม่ถึง5นาที แบบนี้นะน้ำหายไปหมดแล้วค่ะเห็นไหม หายไปแล้วเพราะว่าตอนนี้เขาเข้าไปอยู่ในเนื้อหมูแล้วค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็หมักเขาทิ้งไว้ประมาณ1ครึ่งถึง1ชั่วโมงแบบนี้ไว้ก่อนจะเข้าฟิตนะคะเพราะว่าให้น้ำหมักเขาเข้าดีๆกับเนื้อหมู
เดี๋ยวแป๊บนึงลูกไทย
แล้วเราก็จะมาตักใส่กล่องกันเลยค่ะเหมือนที่พลอยบอกนะกล่องนึงใช้ประมาณใส่ได้หมูครึ่งกิโลแต่ถ้า2กล่องก็ประมาณ1กิโลแบบนี้แล้วเราก็รวมทั้งวางทิ้งไว้ทั้งหมักทั้งอะไรเนี่ยสักประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่เราจะไปเข้าช่องฟิตกันค่ะแล้วเราก็ใส่เลยค่ะแบบนี้เวลานำมาใช้ก็ง่ายด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเราเอาถ้าแข็งนะคะหมายถึงเราใส่ช่องฟิตไว้ถ้าตอนเช้าเราจะใช้เอาออกมาวางช่องธรรมดาประมาณ1คืนพรุ่งนี้เขาจะหายแข็งเราก็ทำอาหารได้เลยนี่นะคะเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราปิดฝากันแล้วเราก็ตักเรียบร้อยแล้วปิดฝากันแล้วเราก็ไปใส่ตู้เย็นเดี๋ยวเรามาแอบดูตู้เย็นกันว่าพลอยเก็บอาหารยังไงพลอยมีเนื้อสัตว์ทุกอย่างเพราะว่าเวลาทำง่ายค่ะแล้วคือประหยัดนะคะเพราะว่าเราซื้อมา1กิโลแบบเนี้ยเราใช้ได้หลายครั้งค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ตู้เย็นกันเลยแบบนี้นะคะ หลังจากหมักเนี่ยค่ะ หมักใส่กล่องอะไรเนี่ยทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงเหมือนที่พลอยบอก แล้วเดี๋ยวเราใส่กล่องกันเลยค่ะ ใส่ตู้เย็นกัน แล้วไปดูตู้เย็นพลอยกันว่าเป็นไงบ้างนี่นะคะ มีทุกอย่างเลย เนื้อสัตว์นะคะ น้ำแข็งก็มี พริกแกงอะไรอย่างเงี้ย หมูกุ้งปลาหมึก เป็ดอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีหมดอะค่ะ ก็คือพลอยก็จะรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่กันหลายคนก็เขียนที่ฝากล่องได้ค่ะ วันนี้พลอยขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ